สวัสดีครับ พบกับผม A ISUZU นะครับ วันนี้จะมารีวิวรถแต่งสวยๆอีกสักคันนะครับ เป็น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด L นะครับ โฉม สองพันยี่สิบสี่ มาพร้อมกับชุดแต่งของ S-SPORTY นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนล้อแม็กด้วยนะฮะ มีชุดอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ มาถึงด้านหน้านะครับ ก็จะติดตั้งชุดครอบกระจังหน้านะครับ เป็นสีดำนะครับ สีดำเงาตัดด้วยเส้นสีแดงนะครับ ครอบไปกับกระจังเดิมนะครับ ทำให้รถมันดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นครับ เป็นแบบเต็มชิ้นนะฮะ แล้วก็มีครอบมาจนถึงใต้กระจังนะครับ ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตกันชนหน้านะครับ นี่ครับ ใส่แล้วตัวรถจะดูเตี้ยลงนะครับ แล้วก็มีความดุดันมากขึ้นนะครับ ตัดด้วยสีดำกับสีแดงเช่นกันครับ ครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับ เป็นลายของ S-SPORTY นะครับ เป็นสีดำแดงครับ ตัดด้วยสีขาว ถัดมาด้านบนนะครับ ครอบกระจกมองข้างจะได้ match กับตัวรถทั้งคันนะฮะ เป็นดำเงานะครับ แล้วก็คาดด้วยสีแดง บนสุดนะครับ เห็นไหมครับ เสาอากาศนะครับ สวยงามขึ้นนะครับ เป็นชุดครอบเสาอากาศ ชุดใหม่นะครับ ดำแดงเช่นกันครับ ชายบันได ถัดมาด้านล่างนะครับ จะเป็นครอบชายบันไดนะครับ ทำให้แลดูด้านข้างนะฮะ มีมิติมากขึ้นนะครับ เนี่ยครับ เป็นตัดด้วยดำแดงเช่นกันครับ ชุดอีกชิ้นนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลย ชิ้นนี้วัยรุ่นชอบนะฮะ แก๊ปหลังคา สีดำเงาครับ สเกิร์ตกันชนหลังนะครับ มาพร้อมกับ diffuser นะครับ สวยงามลงตัวมากครับ สุดท้ายนะครับ ใส่ชุดแต่งรอบคัน ไม่เปลี่ยนล้อหรือแม็กไม่ได้นะครับ คันนี้มากับชุดแม็กนะฮะ ลายใบพัดนะครับ ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยางเบอร์ สองห้าห้า ห้าสิบ ขอบ สิบแปด นะครับ ชุดนี้นะฮะ เราสามารถที่จะเลือกสีของตัวล้อกับตัวคาดได้นะครับ ส่วนน็อตล้อ ดุมล้อหรือคาลิปเปอร์เบรกเลือกสีได้ครับ ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะชอบแนวทางการแต่งรถแบบนี้นะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับ อยากมีรถสวยๆเท่ๆที่ดูดีกว่าเดิมนะฮะติดต่อผม A ISUZU ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ